เงาปริศนาที่ปรากฏขึ้นไม่ได้ทำให้พวกเขากลัวจนต้องล่าถอย แต่มันกลับยิ่งกระตุ้นความอยากรู้ของดรโจนาธานมากขึ้น เขาเชื่อว่าผนังหินที่ดูเหมือนทางตันนั้น ต้องมีกลไกบางอย่างซ่อนอยู่ และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ หลังจากสำรวจอยู่พักใหญ่ พวกเขาก็พบแผ่นหินที่สามารถผลักเข้าไปได้ เผยให้เห็นทางเดินที่ทอดลึกลงไปเบื้องล่าง ปลายทางของมันคือห้องโถงใต้ดินขนาดมหึมา และสิ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องนั้น ก็ทำให้ทุกคนลืมหายใจ มันคือโรงหินแกรนิตสีดำสนิทที่มีขนาดใหญ่กว่าโรงศพของฟาโรห์องค์ใด ๆ ที่เคยมีการค้นพบ บนฝาโรงสลักพระนาม Apepi ไว้อย่างชัดเจน แต่รายล้อมพระนามนั้นคือร่องรอยของอักษรจารึกที่เป็นเหมือนคาถาผนึก ดรโจนาธานเดินสำรวจไปรอบๆ ก่อนจะกล่าวขึ้นว่า นี่อาจไม่ใช่สุสาน แต่อาจเป็นคุก เป็นไปได้ว่า ฟาโรห์ Apepi อาจไม่ได้บูชาอาเปป แต่พระองค์อาจจะเป็นผู้ที่พยายามผนึกมันไว้ที่นี่จริง ๆ เพื่อปกป้องอียิปต์จากอำนาจของมัน